มีอะไรหรอ
ท่านพันเป็นอย่างไรบ้าง
พัน พันเขาก็ ปกตินะ ไม่มีอะไรนี่
จริงหรือ ยังไม่เคยเห็นพันอีกแบบสินะ
มา หมายความว่าไง
พันที่เป็นแวมไพร์ ไม่รู้จะหมดหรือยังนะ สิ่งที่ฉันให้ เลือดขวดนั้นน่ะ เลือดมนุษย์
อย่าบอกนะว่า พันกินเลือดนั่นไปแล้ว เออ เออ ผมว่านี่มันน่าจะเกินสามนาทีแล้วอะ ขอตัวก่อนนะ